ดิฉันถามหน่อยทำไมลายกระเบื้องคุณด้านหน้าที่เป็นเล็กๆๆเป็นโมเสกเล็กๆเนี่ยทำไมต้องเป็นลายนี้
แสดงว่าดี
ดีสิคะ
แล้วเรื่องการเงินล่ะ
ขอถามเข้าเรื่องก่อนเลยคุณขาคือพอเราเดินมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกและรับรู้ได้เนี่ยในทุกจุดเนี่ยมันมี
ค่ะ
story ดิฉันถามหน่อยทำไมลายกระเบื้องคุณด้านหน้าที่เป็นเล็กๆๆเป็นโมเสกเล็กๆเนี่ยทำไมต้องเป็นลายนี้
เลี่ยเลือกจากความสวยงามอย่างเดียวเลยค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
หนึ่งความสวยงามนะแต่คุณรู้ไหมว่าองค์ประกอบพอมันต่อกันแล้วมันคือรังผึ้ง
อ๋อ
นั้นตรงจุดเนี้ยจะเป็นจุดเหมือนกับพลังงานไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเป็นการรวมพลังทำให้ทุกอย่างเนี่ยไม่ขาดสาย
แสดงว่าดี
อืม
ดีสิคะ
แล้วเรื่องการเงินล่ะ ถ้าเป็นพื้นแบบโมเสสรังผึ้งแบบนี้
ต้องบอกนี้ในกรณีนี้มันคือภาพรวมทั้งหมดคือการดึงคนดึงดูดคนต่างๆให้ลองดูว่าเวลาเราเดินผ่านแล้วเอ๊ะตายแล้วทำไมลายโมเสสมันดูสวยจังเลยตาม
ครับ คือดีแล้ว
ถูกต้อง
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ติดตามรายการทั้งสองรายการของเราเลยทั้งกินอยู่ดี และบุญบารมีทางช่อง
บุญบารมี
BestOfLuck Channel ครับ ซึ่งเราจะ on air ทุกสัปดาห์ให้ทุกคนได้รู้